สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Kendo Kidza อยากหาเรื่องทำซ่าๆก็มาดูช่อง Kendo Kidza ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกันนะครับ เราเรามาเอา
ฮัลโหล
เรามาเอาเกรดแล้วก็เอาอุปกรณ์ของครับที่โรงเรียน ยังไม่เปิดเทอมนะเราก็อยู่กับเพื่อนครับ นี่ ไหน <laughs> นี่นี่ เพื่อนที่สแตมนะครับ แล้วก็ แม่ผมก็กำลังจะแบกนมมานะครับแล้วก็ใส่คอสเพลย์ดาบพิฆาตอสูรมานะครับ เหมือนเดิมที่เราเคยถ่ายคลิปไว้ ตอนนี้ก็แม่ผมก็เอาของอยู่ และผมก็เจอกับเพื่อนคนนี้
เองเองอยู่ทับสี่เหรอ
ใช่ใช่ นี่ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไปด้วยเจนไปเล่นนู้นนะ
ใช่ นี่ครับ นี่ แล้วก็
เจนไปนั่งรอก่อนลูก
โอเค มา
ไปเล่นนู้นดิ
โอเคครับเราก็ได้หนังสือมาแล้วนะครับนี่ หนังสือครับหนังสือกับนมครับหนังสือแล้วก็กล่องนมครับ
เคนไปไปเล่นกัน
ซึ่งเราผมผมก็จะ
ตรงนี้ละครับเนี่ย
มา เกรดก็คือ สามจุดแปดแปด ถือว่าเยอะนะครับ สามจุดแปดแปด
เพราะว่าเองจะได้อยู่ทับหนึ่งแล้ว ได้อยู่ทับสี่ใกล้ๆ
อันนี้อันนี้เราเปิดคลิปเองนะครับเราเปิดคลิปมาโดยบังเอิญ ก็มีคนมันนั่งรอเต็มเลยนะครับ
เอาไป
มาเราก็จะแบกกล่องนมกัน
เอาไปทั้งหมดยังไงก่อน
นะครับ
อ่า
แบกกล่องนม แบกกล่องนม มา เออนะเราถือกล้องไม่ได้
เป็นสิบโลมั้งเนี่ย
ใช่ไหมสิบโลได้นะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมนะ มา เดินขึ้น เราเดินออกจากซุ้มประตูโรงเรียนนะครับนี่ กล่องนมไว้ตรงรั้วโรงเรียนก่อนนะครับ
ไม่ไหวนะ
มา แล้วเราก็เดินไปตรงที่จอดรถของเรานะครับ ข้ามถนนไป
มันเยอะเกิน
เยอะเกิน
ขวางรถ
ซื้อยาคู เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จะถึงที่จอดรถแล้วนะครับ มา เดินเข้าไปที่ จอดรถ เราก็จะเอานมไว้ที่หลังรถนะครับ ทำไมต้องผมต้องเดิน เดินอ้อมสิเออ มา โอเคนะครับ แล้วก็จะมาแวะซื้อ ชาไข่มุกหน่อยนะครับ นี่ ร้านนี้เลย ร้านชาไข่มุกนะเราก็จะมารอสั่งกัน มีน้ำอะไรบ้างเนี่ย
No way.
เอาน้ำ เอาน้ำ ช็อกโกแลตหรือกันนะครับ โกโก้มัน โกโก้เอาเอาช็อกโกแลตหรือกันช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แล้วก็รออยู่นะครับคนอย่างเยอะ
อืม
อ่าแล้วก็รอไปก่อนครับ นี่คือโรงเรียนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็รอ ก่อน นี่
ช่องอะไรอ่ะ ช่องอะไร ยูทูบ อะไร
อะไรลุงถาม
เคนโดคิดซ่า
ชื่ออะไร ฮะ
Kendo Kidza เคนโดเด็กซ่า
เอาโกโก้แก้วหนึ่งครับ
อืม
อ้าวได้เลยจ้ะร้อนระเบิดเอาผมก่อน
อ่ะ
เอาช็อกโกแลต
น้ำช็อกโกแลตใส่มุก
แล้วก็เลมอนเนาะ
ขั้นตอนการทำของเขานะครับ ใส่น้ำลงไป
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเขาก็จะหยิบผงช็อกโกแลตไปนะครับ นี่เขาก็จะหยิบผงช็อกโกแลตไปนะ เดี๋ยว
อ่าช็อกโกแลตใส่มุก
ใช่ครับช็อกโกแลตใส่มุก
ไม่ใส่
ขั้นตอนการทำของเขานะครับ
ขึ้นรถมาสด้าสีขาวอ่ะ
เขาก็จะเอาช็อกโกแลตใส่เข้าไปในน้ำแข็งครับแล้วก็ เตรียมเขย่าครับนี่นี่นี่ครับขั้นตอนการเขย่าของเขาครับ เขาก็จะใส่ขวดนี้นะครับแล้วเขาก็จะเขย่า เนาะ เขาจะเอาใส่แก้วเขาจะเอาเลมอนใส่แก้วนะครับแล้วก็เอาฝาครอบใส่นะครับแล้วก็ตามด้วยที่จับนะครับ พลาสติก
คนละห้องกันแล้ว
แล้วก็ แล้วก็ตามด้วยหลอดสีฟ้านะครับนี่ตอนนี้เราก็รอสั่งงานสีมืดระหว่างที่ผมรอนะผมก็เจอเพื่อนนี่ที่กำลัง ครับตอนโทรศัพท์เครื่องเมื่อกี้เมมเต็มเราใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอัดนะครับ <laughs> แล้วก็กำลังเดินขึ้นรถไปนะครับ อ้อมไป เออมือเย็น สั่งเป็นน้ำช็อกโกแลตนะครับน้ำโกโก้ผม ก็เคยกินนะแต่ผมชอบช็อกโกแลตมากกว่าแต่ตอนนี้ประตูจับอย่างร้อนครับ อ่ะ เอ้ย ร้อน มือร้อน เอา ตั้งโทรศัพท์ อากาศร้อนนะครับ นะ แล้วก็ ตั้งอย่างนี้อยู่ แล้วตั้งโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราถือโทรศัพท์ไม่ได้นะครับที่ตั้งโทรศัพท์ สั่งมาจาก Shopee มาแล้วก็ วางไม่ได้แล้ว กินโกโก้รอแล้วกันใส่มุก ทำไมอันนี้น้ำช็อกโกแลตอร่อยกว่าน้ำโกโก้อีก มุกอย่างนิ่ม อร่อย เสียงแอร์อาจจะดังนิดนึงนะครับ โอเคเบาแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยว สำหรับ รายการเด็กประถมคิดซ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย